แม่ก็มีบุญ
มีบุญด้วยแล้วมาพาเฮาฟื้นขึ้น
แม่น
แม่น แม่น
แต่มีแม่กับลูกเฮ็ดมานำกันนี่
ก็บ่ว่าสิจังซี่ดอกเอ้ย
อันนี้เขาซื้อมาฝากเจ้าได้แม่ เจ้าหิวข้าวไป
เออ ให้เรากิน เออ เนาะโซน
เจ้าหิวข้าวบ่แม่
เออ เออ สิกินดอก ข้าเว้าอยู่มันกินบ่ได้ กินข้าวกับมาทากินมันก็บ่แซ่บ มันเป็นกินบ่คัก
ติ ซีเรียสบ่ยามเขาพาเฮ็ดคลิป
ก็เครียดด้วย ลางเทื่อบ่ได้แล้วก็เครียด แต่เราคือกัน เราเว้าบ่ได้
อีห่าเอ้ย มันเป็นอิหยังจังบ่ได้
เราจำบ่ได้
แล้วแต่ของน่ะ
ติ มันก็เฒ่าแล้วโซน สิไปว่าหยังแต่เจ้าเลยเนี่ย เพีย
คันว่าสิว่าไปคือเขาบอกนั่นล่ะ มันยังบ่ไป
ปากบ่ไปแม่นบ่
ผมยาวเร็วเร็วเห็นบ่ หูใหญ่
เนี่ย
โบราณว่า
นี่ล่ะเนี่ย หูยานเนี่ย คนอายุยืน บัดนี้เอา 91 ปีนี่ เราเป็นคนอายุยืนเด้ มีบุญ แม่โซนก็มีบุญ สูก็มีบุญเด้เหรอ เพราะว่า
มีบุญ
เราซอยตัวเหลือตัวเองได้ อันนี้เพิ่นว่ายืนๆ 90 80 เพิ่นนอนอยู่เตียง ติดเตียงเด้อเฮ้ย ลูกได้เมี้ยนขี้เมี้ยนเยี่ยวเด้ อันนั้น นั่นเขาบ่เอิ้นว่ายืนเด้นั่นน่ะ อันเนี้ย เพีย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  ยืนแท้
เออ ซอยเหลือตัวเองได้
ก็ซอยได้อยู่ เยี่ยวก็เอาไปเทเองก็ได้
พุ่นน่ะ
แล้วก็ยามมื้อเช้ากูก็ย่างฮอบนี่ได้ฮอบหนึ่ง
ฮอบหนึ่ง แล้วก็
แล้วก็นั่งติ
ก็กินกล้วยหน่อยหนึ่งกับนมน้อยกล่องหนึ่ง นมเปรี้ยว
ก็ยามมื้อแลงก็เอาก็
นอนเตียง
แล้วก็ได้ 60 เที่ย
พุ่นน่ะ
เฮ็ดแล้วเฮ็ดซุมื้อ
แล้วเก่งกว่า
กูบ่ได้เฮ็ด
มึงได้เฮ็ดกว่ากูก็
ออกอันนี้ให้ได้
กำมือน่ะ
เออ
เคล็ดลับสุขภาพแข็งแรงของเรา แล้วเฮ็ด
เฮ็ดมาแต่ใด
เฮ็ดแต่ใด เฮ็ดตลอด
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่
ก่อนนอนเอิ้นใส่คุณพ่อคุณแม่ไหว้พระ ไหว้หัวบ่อนจ้ะ ไหว้
จ้า คอยจุกคอยแหนนมาขวดเอาให้คอยเด้ออีพ่ออีแม่เอ้ย
บัดนี้ลูกเต้าเฮ็ดบ่เหลือสู
บ่ บ่เฮ็ดจัก
เนาะ
เฮ็ดมาเป็นประจำแต่โดนแล้ว
ก่อนนอนแล้วก็เอิ้นหาพ่อหาแม่ คุณพระคุณเจ้าปกปักรักษา แล้วก็ออกกำลังกาย แล้วก็นี่ ก็ศีลห้า อีหยังลองว่าเบิ่งดู
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะ
อ๋อ บ่แม่นอันอีหยังก่อน บ่ อันที่ว่าอันแม่ อันที่ว่า
อิมัสมิง
เออ ว่าดู อิมัสมิง
อิมัสมิง กาเย เกสา โลมา นะขา ทันตา ตะโจ มังสัง มหาลู อัฏฐิ อัฏฐิ เมนตัง วะกัง หัตถยัง ยะกะนัง กิโลมะกัง สิหะกัง ปัปผาสัง อันตัง อันตะกุณัง กะลีสัง ปิตตัง เสมหัง ปุพโพ โลหิตัง เสโท เมโท อัสสุ อัสสะ เสโล สิงคานิกา มัตติกา มุตตัง มัตตะเก มัตตะลุงคันตี อันนี้ได้มาแต่ไปเข้า
ถูกปาด ความจำเราเห็นบ่
เฮาบ่ได้จักหน่อยเลย เฮาบ่ได้ เออ นี่เราเว้า
แต่ว่าความสวดมนต์บ่ได้ คันทับเพิ่นพาว่าขึ้นไป
ก็ได้
อันนี้เราจะไปจำ อันนี้ แล้วก็ไปเข้าพรรษา
เออ ไปนำเพิ่นได้
เออ ว่าขึ้นไปได้ อันนี้เราจำได้ตลอด
อลอ
ไปนำเพิ่นได้แล้วว่าติ
อันนี้ได้กับปาก อิมัสมิง
อิมัสมิง ปกปักรักษาแม่นบ่แม่
แต่ว่ากูได้อิติปิโส
ติ
เออ กูกะท่อง
เออ
ประจำ
กูหลงด้วยนั่น
ติ
คือกันว่าไปว่าไป ไป ไป ไปเว้าเอาบ่นะ ให้กันอิติโสน่ะ
ติ เออ ได้อยู่ส่วนได้
บ่จำ
ว่าได้ ได้ แนวเว้ากันข่อยเนาะ เฮาเนาะ
เออ
เออ
นี่ล่ะ
เออ เว้ากันข่อยมาแต่ใด
เฒ่านี่แล้วก็ยัง ก่อนนอนแล้วก็สิสวด แล้วก็สิสวดตัวนี้ แล้วก็สิไหว้พระเอิ้นหาคุณพ่อคุณแม่
ปาตาเว
แล้วก็ออกกำลังมือกำลังหยังอยู่ในที่นอนแล้ว
สัมมาทิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ เนี่ย
เยอะ เราเก่ง กูสิยืนคือลาว กูสิเก่งคือลาว นี่ กูกับลาวนี่ มีคือกันนี่ มึงบ่มี มึงบ่อายุยืน
อันใด เนี่ย
เออ
คุยเลย
เราบอกว่าจะคุยแล้วเนี่ย กูกับลาว กูก็มี ลาวก็มี แสดงว่ากูต้องยืนคือลาว มึงบ่ยืนเด้อ กู น้อง
เอาลงแล้วค่ะพี่น้อง สิได้เซ็นเซอร์ออกนะคะ
ขอบคุณหลายๆ จ้า
ขอบคุณหลายๆ แม่โซน แม่โซนคือเสือเซ็กซี่แล้วสิไปเอาออก
คุยสนุกสนานกับแม่โซน แล้วเว้าได้ ได้ บ่ได้ไลฟ์สด อัดคลิปนี่แหละจ้ะ
ขอบคุณหลายๆ
น้องออยบ่เอา